เป็นครูวัยเกษียณชาวพิมายเขาเปลี่ยนความชอบให้กลายเป็นอาชีพที่ใช่ด้วยการหันมาเพาะไม้ชวนชมนี่เป็นไม้มงคลขายดีเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูกันสักหน่อยค่ะ โอ้โหนี่ดอกออกมาสีสวยๆดูแล้วสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะนี่คือต้นชวนชมกำลังออกดอกสวยสดงดงามสีชมพูค่ะยังไม่ได้ผ่านการปรับแต่งกิ่งใดๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะเป็นฝีมือการเพาะพันธุ์ของนางสุธีชูศักดิ์ธนาเดชเป็นอดีตข้าราชการครูวัยเกษียณอายุ
โอ้นี่ขนาด
หกสิบสาม ปีเป็นชาวตำบลนิคมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเรานี่แหละค่ะ ครูสุธีนี่นะคะก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่รับราชการเป็นครูเขาก็ชื่นชอบต้นไม้อยู่แล้ว จึงไปเรียนด้านการเกษตรเพิ่มเติม
ในอำเภอครับ
แล้วก็ได้ไปซื้อพันธุ์ชวนชมเนี่ยลองมาปลูกที่บ้านก็ลองผิดลองถูกอยู่ประมาณสักหนึ่งปีค่ะ ต่อมาก็ได้รู้จักชวนชมสายพันธุ์ต่างๆมากมายมากขึ้นเลยนะคะแล้วก็เริ่มต้นปลูกมาได้สักระยะหนึ่งคุณผู้ชมจึงเกิดแนวคิดเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะเพาะพันธุ์ชวนชมขายดูเขาก็เลยไปเรียนรู้วิธีการเพาะพันธุ์ไปหาสายพันธุ์ไปหาสายพันธุ์จากต้นแม่แปลกๆมาลองปลูกดูดีไหมปลูกไปปลูกมาใช้เวลาไม่นานคุณผู้ชมอ้าวขึ้นมือประสบความสำเร็จค่ะก็ได้ต้นชวนชมที่ออกดอกสวยสดงดงามแล้วก็ลักษณะดีแบบนี้ด้วย เห็นแบบนี้มาดูราคาขายค่ะราคาขายเริ่มต้นนะคะเขาขายต้นละหลักสิบค่ะห้าสิบบาทหลักพันก็มีถ้าสูงสุดเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะ แต่ถ้าเป็นโคนต้นใหญ่เนี่ยเขาขายอยู่ในราคาหลักหมื่นบาทเลย สามารถทำเงินนับหมื่นบาทต่อเดือนนะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้ดีหลังเกษียณออกมาแล้วค่ะ เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะเปิดเข้ามาชมเลยคุณผู้ชมที่นี่เขาเปิดให้มาศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกชวนชมโดยเฉพาะเลยมาดูได้เลยนะคะทำอย่างไรถึงปลูกได้ดอกสวยขนาดนี้ติดต่อได้เลยค่ะตามช่องทางที่ทีมงานเราขึ้นได้บนหน้าจอนะคะทั้งทางเบอร์โทรศัพท์นะนี่เป็นเบอร์โดยตรงของคุณครูสุธีนะลองติดต่อไปได้
โอ้นี่ขนาด
สำหรับชวนชมค่ะคุณผู้ชม เป็นชื่อของพันไม้ที่มีสีสันของดอกสวยงามเป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายทนต่อสภาพแห้งแล้งอย่างมากเลยนะคะจนได้รับการสมญานามว่าเป็นกุหลาบทะเลทราย
ในอำเภอครับ
ส่วนชาวจีนนะคะเรียกว่าปู้กุ้ยห่วยแปลว่าดอกไม้แห่งความร่ำรวยนั่นเองนะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่ไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ